โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นาทราย สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน บริหารงานโดย
นายปฏิญาณ บุญมา ผู้อำนวยการสถานศึกษา
และนางสาววิยดา ขันธยศ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หลักสูตรที่เปิดสอน โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นาทราย จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.4 ถึง ม.6 มี 3 แผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน แผนการเรียนศิลป์ไทยสังคม
ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 21 คน ประสงค์เรียนต่อจำนวน 20 คน และไม่ประสงค์เรียนต่อเนื่องจากไปประกอบอาชีพจำนวน 1 คน สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษารอบที่ 1 ได้ถึง 19 คน ดังนี้ เกียรติยศนาทราย ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนต้นแบบที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนาทราย นางสาวอภัชยา จีนาวัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร รุ่นที่ 15 ได้เดินทางเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และรับพระราชทานทุนในวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา นางสาวศิรพัฒน์สอนนาทรายวาสิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น และได้เข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาท จากท่านเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ดังนี้ ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเขต 2 กลุ่มโรงเรียนจังหวัดลำพูน ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ทางโรงเรียนได้รับเหรียญทองจำนวน 38 เหรียญ เหรียญเงินจำนวน 7 เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน 10 เหรียญ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนาทราย เข้าร่วมการแข่งขันงาน To Be Number One โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา ซึ่งทีมนาทรายแบนด์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประกวดวงดนตรีโฟล์กซอง และได้รับรางวัล Popular Vote ขวัญใจมหาชน ทีม Seven Leaf Clover และทีม Star Clover ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดการเต้น Cover Dance เด็กหญิงอรณีนาทรายนิมิตร ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ด้านกีฬา เด็กหญิงปานชีวาชัยเดชาภักดิ์และนางสาวมนัสนันโปธิกา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเปตอง ประเภทหญิงคู่ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ในรายการการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศจังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนาทราย เข้าร่วมงานอบจ.ลำพูนนิทัศน์ 2567 งานดี งานเด่น โชว์ผลงาน ส่งเสริมทักษะด้านภาษาจีน ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบูธนิทรรศการไทยจีน และการแข่งขันคัดอักษรจีนม.1 ถึงม.3 รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันคัดอักษรจีนม.4 ถึงม.6 และการแข่งขันวาดภาพศิลปะไทยจีน สำหรับกิจกรรมภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีกิจกรรมหลากหลายที่ส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาทรายทองเกม กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมวันเยาวชน กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมค่ายภาษาต่างประเทศสู่ประชาคมอาเซียน กิจกรรมประเพณีลอยกระทงยี่เป็งล้านนา กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันพรปีใหม่ กิจกรรมค่ายวิทย์คณิตคิดสร้างสรรค์ครั้งที่ 10 โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีทุนการศึกษามากมาย เช่น โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษา และเงินช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งนักเรียนที่เข้าเงื่อนไขระดับชั้นม.1 ถึง 3 จะได้รับทุนการศึกษาละ 1,500 บาท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จะได้รับทุนการศึกษาละ 2,500 บาท โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนาทราย พร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลลูกหลานคนเมืองลี้ให้ได้รับการพัฒนาทางด้านการเรียนและทักษะชีวิต เพื่อเป็นอนาคตของชาติต่อไป